อ่ะก็ทักทายสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับก็ห่างเหินกันไป สำหรับชุดล่างของเรา ไอคลิปนี้เราว่าเราจะมาลงเป็นหาตัวเด่นสำหรับชุดนี้กันว่าจะ เป็นตัวไหนชุดไหนนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูสูตรเด่นทั้งสามสูตรของเรากัน ว่าจะเป็นตัวไหนก่อนที่จะไปดูแนวทางเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าทุกๆแนวทางเป็นแค่การคำนวณสถิติย้อนหลัง ความน่าที่จะเป็นเท่านั้นนะครับดังนั้นแล้วก็ให้เพื่อนๆพิจารณาให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้นะครับถ้าเกิดว่าชอบก็จัดขัดก็ผ่านก็ตามนี้นะครับเพื่อนๆ ก็มาดูไอ้ชุดล่างของเราก็ได้ลงไป ทั้งหมดก็ชุดเต็มชุดใหญ่ก็ชุดนี้นะ ตัวที่ผมเน้นๆไปสำหรับเลขวิ่ง เลขเด่นของเรานั้นเราก็จะเน้นไปอยู่ที่เลขเจ็ดมามาดูสูตรเด่นกันต่อว่าเราจะไปเน้นชุดไหนกัน เราก็จะมีมาทั้งสามสูตรนะเพื่อนๆก็สถิติ ก็ จะมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันก็ ที่เราใช้ใช้กันก็น่าจะรู้กันนะครับเพื่อนๆก็คือไอ้ ชุดแรกที่เรานำมา ก็จะได้อยู่ที่ ไอ้ ห้า หก เจ็ดสำหรับชุดแรกชุดที่สองก็ห้า หก เจ็ด ส่วนชุดที่สามได้ได้หนึ่ง สาม แปด ตัวที่เข้ามันออกที่ห้า หนึ่งตัวที่เข้าก็คือ เลขห้า เลขห้า แล้วก็ เลขหนึ่งเพราะว่าทั้งสองสูตรนี้มาชนกันอยู่ที่ห้า หก เจ็ดถ้าเกิดเราจะมาจับก็มาจับอยู่ที่ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า แปด หก หนึ่ง หก สาม หก แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปดก็จะได้อยู่ ไอ้ตามนี้นะเพื่อนๆมามาดูไอ้ งวดต่อไปของเรากัน ไอ้ ชุดแรกได้ศูนย์ หนึ่ง สอง ชุดที่สองได้สอง สาม สี่ ชุดที่สามได้หนึ่ง สาม แปดมันออกที่สองและสาม เราจะมาดูว่าตัวไหนที่ชนกันก็คือชนกันอยู่ที่สอง แล้วก็ชนกันอยู่ที่สามมันก็มาออกที่สอง สามนะเพื่อนสำหรับไอ้ งวดนี้ก็คือ เข้าตามนี้นะ แล้วก็มาดูงวดต่อไปของเรากัน ก็คือ สูตรแรกได้อยู่ที่สาม สี่ ห้าสูตรที่สองก็สาม สี่ ห้าก็มาชนกันอยู่ที่สาม สี่ ห้านะเพื่อนๆก็มาจับกับชุดนี้เพราะว่าชุดนี้มันไม่ตรงกัน มันมาออกอยู่ที่ห้า หนึ่งตัวที่เข้า ก็คือชุดแรกเข้าที่เลขห้า สอง ห้า สามก็เข้าอยู่ที่เลขหนึ่ง มาดูงวดต่อไปของเรากันก็คือ ชุดแรกได้ห้า หก เจ็ดแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สองแล้วก็แปด ศูนย์ ห้า มาออกที่ห้า ศูนย์ ก็คือตัวที่ชนกันก็คือชนกันอยู่ที่ เลขห้า สองสูตร แล้วก็เลขศูนย์อีกสองสูตร ก็มาที่ห้า ศูนย์เลยนั่นเพื่อนก็คือ อันนี้ก็เข้าที่ห้า ศูนย์ อันนี้ มาสองตัว มาดูงวดต่อไปก็คือ สาม สี่ ห้า กับสาม สี่ ห้าก็ชนกัน แล้วก็ ไอ้ ชุดที่สามได้ เจ็ด เก้า สี่เราจะไม่เห็นตัวเด่นชนกันทั้งสามสูตรก็คือเลขสี่ ถ้าเกิดเราจะมาจับเราสาม สี่ ห้ามาจับกับ เจ็ด เก้า สี่ก็จะได้อยู่เก้าคู่ชุดนะเพื่อนตัวที่มาก็คือห้า สี่ ก็คืออันนี้มาสอง ตัว อันนี้ก็มาสองตัว แล้วก็ตัวนี้ มาเข้าที่เลขสี่นะเพื่อน ก็ งวดต่อไปก็ห้า หก เจ็ดแล้วก็ สาม สี่ ห้าแล้วก็ศูนย์ สอง เจ็ด ถ้าเกิดว่าเราจะมาดูตัวชนงวดนี้ ตัวชนก็คือเลขเจ็ดแต่เขาไม่มานะเพื่อนเพราะว่า สูตร ไอ้สูตรนี้ของเรามันหลุดไปสำหรับไอ้งวดนี้สูตรนี้หลุดนั่นเพื่อน มันมาออกอยู่ที่สาม สองชุดที่เข้าก็คือสองชุดนี้ก็คือเข้าที่เลขสามแล้วก็ เข้าที่เลขสอง มันก็เดินมาแล้วก็มาหลุดนะสำหรับงวดนี้มามาดู <coughs> งวดต่อไปของเรากัน อันนี้ได้ห้า หก เจ็ดอันนี้สอง สาม สี่อันนี้ก็หนึ่ง สาม แปด เราจะมาดูตัวชนกันก็มาออกอยู่ที่สาม หก ก็มาชนกันอยู่ที่เลขสามอยู่นะเพื่อน ก็อันนี้เข้าที่เลขหกนะ อันนี้เข้าที่เลขสาม อันนี้ก็เข้าอยู่ที่ เลขสามมาออกที่สาม หก ก็มาทั้งสามสูตรเลย มาดูมาต่อไปของเรากันก็คือ ชุดแรกได้หก เจ็ด แปด ก็ชุดที่สองได้หนึ่ง สอง สามแล้วก็สาม ห้า ศูนย์ ก็มาออกอยู่ที่แปด ห้าชุดนี้เข้าที่เลขแปดนั่นเพื่อนชุดนี้ จากที่เดินมายาวๆก็หลุดนะเพื่อน ครั้งล่าสุดก็หลุดไป แล้วก็ชุดนี้ก็มาเข้าอยู่ที่ เลขห้า ก็ ชุดนี้ก็ถือว่ายังเดินดีนะเพื่อนสำหรับอันนี้ก็หลุดมาคนละงวดมามาดูงวดต่อไปของเราว่าจะได้ชุดไหนนั้น ไอ้สำหรับสูตรแรกของเรานั้นก็เราจะใช้ตำแหน่ง ก็คือ หลัก แสน หลัก หมื่นแล้วก็ หลักร้อยก็คือ สอง บวกหกเป็นแปด แปดบวกสองก็เป็นสิบ สิบแล้วก็ลบด้วยสองนะเพื่อน ลบด้วยสองก็จะได้แปด แปด เก้า ศูนย์ ก็ยังวันนี้ ก็คือ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกแปดได้เจ็ด เจ็ดลบสองก็ได้ห้า หก เจ็ดก็เพื่อนๆก็ลอง ไล่ดูนะเพื่อนสำหรับ ไอ้สูตรแรกของเราสถิติก็เดินมาดีมาหลุดงวดหนึ่ง มามาดูสูตรที่สองกันก็ง่ายๆนั่นเพื่อนสูตรที่สองก็คือเราใช้หลักแสนบวกด้วยห้านั่นเพื่อนก็คือ ไอ้ สอง บวกห้า ก็จะได้เท่ากับเจ็ด เจ็ด แปด เก้า ก็จะได้ที่แปด เก้าดังนั้นแล้วเราก็มาเห็นตัวชนกันอยู่ที่แปดและก็เก้าเห็นไหมเพื่อนสำหรับทั้งสองสูตรนี้ เหมือนกับวันนี้เห็นไหมเพื่อนก็คือไอ้ศูนย์บวกด้วยห้า ก็คือได้ห้า หก เจ็ดก็คือชุดนี้ สถิติก็เดินมายาวมาหลุดงวดครั้งล่าสุดก็คือ ได้หนึ่ง สอง สาม มันมาออกที่แปด ห้าสำหรับงวดนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะหลุดซ้ำนะเพื่อนส่วนคลิปนี้ก็สถิติเขาก็เพิ่งแต่หลุดไปผมคิดว่าไม่น่าหลุดนะสำหรับชุดนี้ก็ ชุดนี้ แล้วก็มาดูไอ้สูตรที่ยังไม่หลุดของเรากัน ว่าจะได้ตัวไหนนั้นก็คือ เราจะใช้หลักพันนั่นเพื่อน หลักพันสองครั้งแล้วก็หลักสิบอีกสองครั้ง หลักหน่วยแล้วก็บวกด้วยสอง ก็จะได้เท่ากับหกบวกหกเป็นสิบสอง สอง บวกสี่ เป็นหก หกบวกเจ็ด ได้สาม สามบวกสองก็ได้เท่ากับห้านั่นเพื่อน ก็ได้เท่ากับ ห้าอันนี้บวกด้วยสองนะ ห้าก็เป็นเจ็ด เจ็ด บวกด้วยห้านั่นเพื่อน ห้าก็ได้เท่ากับ สองดังนั้นแล้ว สูตรที่สามก็คือห้า เจ็ด สอง ส่วนตำแหน่งที่เขามาดีก็คือชุดกลาง แถวกลาง เห็นไหมเพื่อน แถวกลางนี่ส่วนแถว ที่หนึ่งกับแถวที่สองนั้นก็ไม่ค่อยมานะ เห็นไหมเพื่อน ยิ่งแต่แถวแรกยิ่งไม่ค่อยมาเลยส่วนมากเราจะมา เน้นอยู่ที่แถวที่สองกัน ถ้าเกิดว่าแถวที่สองถ้าเกิดว่าเจ็ด เจ็ดมา มันก็ไปถูกกับเลขเด่นของเรานั่นเพื่อนที่เราให้เด่นไปที่เลขเจ็ดเพราะว่าเขาก็ยังมาชนกับไอ้ชุดนี้อยู่ก็คือเลขเจ็ด เห็นไหม แป๊บนึงเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทำให้ดู แล้วเราจะมาจับถ้าเกิดว่าเขามาตัวชนเหมือนทุกๆงวดนั่นเพื่อน เดี๋ยวหากระดาษก่อน นี่ก็ได้ ถ้าเกิดเข้ามาตัวชน <coughs> มันก็จะมาชนกันอยู่ที่เลขเจ็ดสองสูตรเห็นไหม เลขแปดอีกสองสูตรเลขเก้าอีกสองสูตรก็คือจะชนกันอยู่ที่เจ็ดแปดเก้านั่นเพื่อน ก็คือ ชนกัน ที่เจ็ดแปดเก้าถ้าเกิดว่างวดนี้เขามาตัวชนจริงๆส่วนเลขเจ็ดของเราที่ให้เด่นไปเราจะเน้นไปที่ เอ็กซ์ เจ็ด นั่นเพื่อน ก็คือชุดนี้เราจะเน้นไปอยู่ที่ เอ็กซ์ เจ็ด เพราะว่าเราจะให้เจ็ดไปที่หลักหน่วยเพราะอะไรก็เพราะว่า หลักหน่วยของเรามาติดอยู่ที่เลขเจ็ดอยู่ ถ้าเกิดว่าเราจะมาจับเป็นคู่ชุดนะ จับเป็นคู่ชุดนะเพื่อน สำหรับตัวชนนี้มันก็จะมีอยู่ที่แปด เจ็ด แล้วก็ แปด เจ็ดแล้วก็ เก้า เจ็ด เท่านั้น แปด เจ็ดแล้วก็เก้า เจ็ดเท่านั้นนะเพื่อนๆก็คือชุดนี้ เดี๋ยวมาดูของเรา ชุดนี้ของเรา ที่ว่ามาชนกันก็จะมาชนอยู่ที่เก้า เจ็ดชุดนี้นะเพื่อนๆที่สำคัญนะเพื่อนไอชุดที่ว่าติดเก้า เจ็ดเนี่ย ไอสูตรไอหลักสิบของเราอะที่ว่ายังเดินดีอะก็คือได้สอง สาม สี่ ห้า หก ไอชุดที่ว่าเรา มาเด่น ถ้าเกิดว่าเราจะเอาตามตัวเด่นนั่นเพื่อนแบบปักหลักของเราถ้าเกิดว่ามาเก้า เจ็ดจริงๆนะ ชุดหลักสิบของเราเนี่ยผมคิดว่า น่าจะหลุดนั่นเพื่อนส่วนแปด เจ็ดนั้นแปดเขามาติดดับของเราอยู่แต่ยังไงยังไงผมว่าไม่น่าจะตัดทิ้งก็ได้นั่นเพื่อนเพราะว่าเลขมันก็สองคู่ชุด ลองลองเอาเป็นตัวรองก็ได้เพื่อนไม่ต้องตัดทิ้งหรอกเดี๋ยวมันจะเสียโอกาส ว่าแนวทางตัวเลขของเรามันก็มี ไม่ค่อยเยอะนั่นเพื่อนสำหรับตัวเน้นของเรา แล้วก็ที่ถ้าเกิดว่าจะจับเป็นชุดแบบปักหลักของเราจริงๆนั้น แบบปักหลักของเราจริงๆนั้นมาเด่นอยู่ที่สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าเกิดว่า ไอ เขามาตรงตรง ตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าตัวเด่นเราไม่มานะเพื่อน มันจะมีอยู่ชุดที่ว่าปักหลักโดยตรงของเราก็จะมีอยู่ที่สอง เจ็ด สาม เจ็ด เด่นอยู่ที่สอง สาม สี่นะสำหรับชุดหลักสิบของเราก็คือสี่ เจ็ด ที่ตรงๆปักหลักของเราส่วนสอง เจ็ด สาม เจ็ดเราก็ได้ดึงมาเป็นชุดเต็มของเราไปแล้วก็คือชุดนี้ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราจะมาวัด ใจของเราไป ก็น่าจะอยู่ที่ แปด เจ็ด เก้า เจ็ดถ้าเกิดว่าเน้นๆจริงๆก็น่าจะเหลืออยู่ชุดเดียวนะเพื่อน น่าจะเหลืออยู่ชุดเดียว ก็คือชุด เก้า เจ็ด น่าเสียดายมันไม่มาตรงกับไอ้ แปด เจ็ดนี่เอา ชุดนี้ไม่ตัดหรอกเพื่อนๆเอาเป็นตัวรองไปก็แล้วกันเพราะว่ามันมาถูกกับเลขเด่นของเราไม่กล้าตัดทิ้งเดี๋ยวมันจะเสียโอกาสไปเผื่อเข้ามา ตัวนี้ ก็คือเอาง่ายๆเพื่อนๆก็ชุดเนี้ยที่เราเขียนมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ก็คือจะให้เน้นไปอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ที่เน้น ที่เน้นสุดๆสำหรับตัวเด่นของเรานั้น ก็จะเน้นอยู่ที่ชุดเดียวก็คือชุดนี้ ชุดเก้า เจ็ดของเราเนี่ย เพราะว่าเลขเด่นของเราก็ เลขเด่นของเราก็ถือว่าเดินดีนะเพื่อนสำหรับชุดเลขเด่นของเรา ง่ายๆก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ชอบชุดเก้า เจ็ดนะเพื่อน ก็หาตัวอื่นใส่อย่างศูนย์ เจ็ดนี่ก็สวยนะเพื่อนศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ดเงี้ยเอาเป็นเอาง่ายๆเพื่อนเอาเป็นตัวรองไปก็แล้วกันไม่ต้องไปตัดทิ้งนะที่ติดเจ็ดเนี่ยมันก็มีที่ติดเจ็ดอยู่ตามนี้แหละที่เราเน้นๆไปก็ที่เราแต้มสีไว้เอายังไงยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูว่าเพื่อนๆชอบชุดไหนแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงตามตัวเด่นตัวชนของเรานั้น จะมีอยู่แค่สองคู่ชุดนะเพื่อน อันนี้เด่นชนมาชุดเนี้ย เด่นแบบชนชนกันมาคือสองชุดนี้ถ้าเกิดว่าจะเอาพูดถึงแบบปักหลัก ที่ว่าเด่นๆก็จะเป็นปักหลักของเราก็จะตามเนี้ย ก็คือ อันนี้จะมาแบบ ปักหลัก มาแบบ ปักหลัก แล้วก็อันนี้มา ตัวเด่น อันนี้เด่นชนก็คือชุดนี้ ยังไงซะชุดไอ้งวดนี้ <coughs> ไอ้เลขพี่น้องเขามักจะมาดีไม่แน่นั่นเพื่อนชุดแปด เจ็ดชุดเนี้ยเป็นเลขพี่น้องด้วยยังไงยังไงก็พิจารณาดูนะเพื่อนสถิติ เพื่อนๆก็ลองไปไล่ดูตามสถิติเอาเลขพี่น้องช่วงนี้ <coughs> ถือว่ามาดีนะ ยังไงยังไงซะก็อย่าพลาดโอกาสไปอย่าไปต้องไปตัดทิ้งก็ได้เพื่อนเพราะว่าเขามาถูกกับตัวเด่นของเราอยู่เผื่อไม่แน่เผื่อเขาจะมาถ้าเกิดเขาไม่มาก็ไม่น่าจะเกินชุดนี้ อ่ะยังไงยังไงชุดนี้ชุดสรุปก็น่าจะอยู่ <coughs> ประมาณนี้นะเพื่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาเขียนชุดสรุปลงให้เพื่อนๆอีกทีนึงก็แล้วกันเพราะว่าชุดปักไอ้หลักของเราก็ จะมีอยู่ตามนี้เป็นชุดเต็มแล้วก็ชุดเน้นคัดออกมาก็ที่ติดเจ็ดของเราก็จะมีอยู่ตามนี้แล้วก็มาจับอยู่ก็จะได้อยู่ตามนี้นะเพื่อนเอ้ายังไงยังไงเพื่อนก็ไปพิจารณาดูอีกทีนึงก็แล้วกันส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูบนเพราะว่าบนเราก็ยังไม่ได้ไปจับอะไร เลยนอกจาก ชุดหลักที่เข้าชุดหลักร้อย หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเราก็ยังไม่เข้าเลยเรามาเน้นอยู่แค่ไอ้ ตามเนี้ยสำหรับชุดเต็มของเรา เพราะว่างวดที่แล้วก็อย่าลืมนะมันก็มาอยู่นั่นเพื่อนชุดที่เราสรุปไปเอ้ายังไงยังไงก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเอาชุดตัวเด่นมาฝากเพื่อนๆก็จะมีอยู่ตามนี้ แคปหน้าจอไว้ดูนะครับเพื่อนๆเผื่อไอ้งวดหน้าเผื่อเขามาเพื่อนๆก็จะได้คำนวณไปก่อนล่วงหน้าเลยเอาส่วนคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ